สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยาแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนเข้าไปทุกทีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ปิดสัปดาห์แล้วก็สิ้นเดือนแบบนี้นะคะ แนวโน้มของดัชนีของเราทั้งตัว ดี อี สามสิบ แล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อืมเริ่มที่ ดี อี สามสิบ นะคะ โอ้โห แผนเมื่อวานนี่เป๊ะปังมากนะคะทุกคนก็คือราคาเนี่ยยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดจริงๆด้วย ไม่หลุด demand ของ day เนาะแล้วก็นี่กลุ่มนี้เห็นไหมคะ ที่บอกว่า เอ้ย ถ้าลงมาเนี่ยสามารถพิจารณา buy ได้เลยนะ แล้วแบบเป๊ะมากนะคะทุกคนราคานี่มาที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ แล้วก็ขึ้นต่อสวยมาก รวมถึงจุด sell ของเรานะคะ เมื่อคืนเนี่ยน้องแอบมาถึงแล้วนะ น้องแอบมาถึงตรงที่บริเวณขอบโซนเห็นไหมคะ หนึ่งห้าสี่เก้าห้า แถวๆนี้เนาะแล้วก็ปรับตัวลงไปเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเก็บได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครรอที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เลยเนี่ยจะยังไม่ได้ของ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่นโซนนี้อีกรอบหนึ่งรอบนี้ขอให้มี confirm นะคะ เพราะว่าสัมผัสแรกเนี่ย action ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตภาพใหญ่กันนิดนึงนะคะ มันเนี่ยมีโอกาสปิดแดงสูงมากนะคะ มีโอกาสปิดแดงสูงมาก แต่ว่าภาพรวมก็คือยังคงเป็นขาขึ้นเนาะ แต่ว่าที่ปิดแดงเพราะว่าแน่นอนเขาไป test all time high มาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาข้างล่าง ส่วน week ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงเนาะว่าคืนนี้นะคะ วันนี้จริงๆแล้วจะปิดแบบไหนอ่ะแต่ถ้ามาดู day นะคะ เมื่อวานเนี่ยปิดเขียวก็คือมีไส้ด้วยก็คือมีแรงซื้อขึ้นมาเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่หลุด demand day อันนี้นะคะ ที่ราคาเนี่ยมา test มามา test เป็นครั้งแรก แล้วก็ราคาเนี่ยมีแนวรับด้วยนะคะ เป็น หนึ่งห้าสามศูนย์ เป็นจุดที่แข็งแรงมากๆ ราคาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นมานะคะ หา supply ของ day นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแนวรับแล้วก็ demand ใน time frame ใหญ่เนาะ มีโอกาสที่เขาจะเด้งไปหา time frame ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วลงต่อก็ได้ หรือถ้าลื่นไปก็ยังมีอีกโซนหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะลงต่อได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะขึ้นเนี่ย โห เขาต้องชนะข้างบนเลย ฉะนั้นหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบสำหรับ day นะคะ พอมาดู สี่ ชั่วโมง แน่นอน สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะคะ ลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ยสร้าง supply ทิ้งไว้เนาะ และล่าสุดนะคะ เขาพยายามที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรบ่งบอกนะ ว่าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น มีโอกาสที่เขาอาจจะลงมาใช้ คิว เอ็ม buy เพื่อขึ้นต่อแบบนี้นะคะ ทุกคนมองเห็นไหม คิว เอ็ม buy เนาะ จึ๊บ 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 นี่แบบนี้นะคะ เป็นของ สี่ ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้นะคะ อยู่ที่แถว หนึ่งห้าสามห้าศูนย์ แถวๆนี้ อ่ะ มีโอกาสมากนะเขาจะลงมาใช้ demand คิว เอ็ม นะคะ ของบริเวณนี้ หนึ่งห้าสามห้าห้า นะคะ แถวขอบโซน คิว เอ็ม ตรงนี้พิจารณา buy ได้นะคะ เพราะว่ายังมี demand zone ของ day เนี่ย control ไว้อยู่ ตรงนี้ลงมาเนี่ย สามารถพิจารณาได้ ซึ่งถ้าเกิดใครมองว่าโหเข้าขอบแล้วมันไกลไปก็เหมือนเดิม สามารถใช้ time frame เล็กๆนะคะ ในการช่วยได้ เช่น swing ใน time frame เล็ก เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า อย่างนี้นะคะ confirm ซ้อนไป แต่ถ้าเกิดใครโอเค สามารถพิจารณาเข้าได้เลยตั้งแต่ขอบ ขอบนี้เนาะจนถึง หนึ่งห้าสามร้อย ก็ได้นะคะ อ่ะ ส่วนแผน sell ล่ะ ตอนนี้แน่นอนหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบนะคะ ตอนนี้ราคากำลังกลับมาเพื่อ test ตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ มองว่าถ้าราคายังไม่สามารถเอาชนะตรงนี้ได้มีโอกาสลงมาข้างล่างนะ ซึ่ง หนึ่งห้าห้าร้อย เนี่ย ก็ถ้าจะเล่นอีกครั้งหนึ่งให้มี confirm นะคะ เพราะว่าสัมพันธ์แรกเห็นไหม action ไปเรียบร้อยแล้ว การกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย แน่นอนโซนนี้แข็งแรงน้อยลงแล้วนะคะ ถ้ามี confirm เราสามารถเล่นได้ อย่างเช่นอะไร confirm ทุกคนก็สามารถ drop ไปดูใน time frame เล็กๆนะคะ เอ็ม สิบห้า ก็ได้ ถ้ามีพฤติกรรม คิว เอ็ม sell แบบนี้ นี่อย่างนี้เรียกว่ามี confirm เราสามารถที่จะ sell ลงมาได้นะคะ เพราะมีโอกาสเหมือนกันที่เขายืนไม่ได้แล้วก็จะกลับลงมา แต่ถ้าเกิดเขาชนะขึ้นไปได้เราก็ไปรอ sell กันข้างบนที่ supply zone ของ day เลย แถว หนึ่งห้าหกร้อย เนี่ยแหละจำได้ไหมแนวรับแข็งแรงของเรา ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วนะคะ แถวๆนี้ เออ ตั้งแต่แถวๆนี้เลยนะ โอเค ทีนี้มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเหมือนจะค่ะจะกลับเป็นขาขึ้นแต่ยังนะทุกคน ยังนะคะ เขาต้องชนะ high นี้ขึ้นไปได้ก่อนถึงจะกลับตัว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรบ่งบอกนะว่าเขากลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะ จริงๆ หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้ก็จะเมื่อวานเนี่ยก็จะมีเป็น คิว เอ็ม buy อีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือเป็นชุดนี้จึงจึงปุ๊บ นี่ ซึ่งราคาเนี่ยเมื่อวานยังลงมาไม่ถึงนะ มีโอกาสที่จะลงมาใช้ ซึ่ง หกสิบจุดแปด ก็คือเป็นสวิงเดียวกับของตัว สี่ ชั่วโมงเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือสามารถที่จะรอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดี อี ยังรอ buy ตรง คิว เอ็ม หรือถ้าจะ sell ตรงนี้ให้มี confirm หนึ่ง ชั่วโมง อ๋อ แล้วก็ตรง หนึ่งห้าหกร้อย ก็จะมีโซนของ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ด้วย นี่ ตรงนี้แหละน่าสนใจแบ่งสองแผนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ มาดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง ยู เอส ร้อยนะคะ โอ้โห โซนนี้นะคะ แน่นอนเอาแผน คิว เอ็ม buy ก่อน คิว เอ็ม buy สวยมากนะคะ ยู เอส ร้อย คิว เอ็ม buy เมื่อวานของเรานี่ ปึ๊บ หกสิบจุดแปด เป๊ะเลยนะคะ ทุกคนลงมาใช้แล้วก็เด้งปรับตัวขึ้นไป สวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลย หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่เราตีกันไว้นี่ โอ้โห เป๊ะปังมากนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยแทบจะแบบไม่ต้องแบบดัวเดียอะไรเยอะเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้มีซ้อนกันทั้งขอบโซนของ หนึ่ง ชั่วโมงและ คิว เอ็ม ขึ้นแบบสวยงามมากๆ ขึ้นมาที่ข้างบนนะคะ ปรากฏว่าพอน้องโดน คิว เอ็ม เนี่ยทำให้โซนเนี้ยทะลุไป แต่น้องไปใช้โซนข้างบนค่ะ ไป action โซนนี้ เห็นไหม แล้วก็ปรับตัวลงมานะคะ โอ้ ฉะนั้นสวยมากนะ ถ้าเกิด แต่ถ้าใครเอ่อเข้าที่โซนบนเนาะ ก็จะ เอส แอล ไปก่อนนะคะ หรืออาจจะย่อนะ แวมไม่แน่ใจว่า แต่จังหวะที่ขึ้นมาเมื่อคืนจะขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน น่าจะ เอส แอล ไปก่อนเนาะ ไม่เป็นไรเนี่ย แต่เราก็จะมีหลายๆแผนรออยู่ อ่ะ ทีนี้มาดู day กันบ้าง โอ้โห ปึ๊บ ขออนุญาตตี demand ราคาหลุดมานะคะ ยังไม่ถึง demand นี้เนาะ ยังไม่ถึง demand นี้ แต่ว่าเขาเนี่ยทำลาย ตอนแรกทำลาย demand นี้ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกคนดูดีๆ เขาทำลายแค่ไส้นะคะ กรณีนี้มันเป็นอีกหนึ่ง trick เนาะ เขากลับไปปิดเนื้อเทียนอย่างนี้ได้นะคะ มีโอกาสว่าเขายังยืนได้อยู่ อาจจะมีแรงส่งขึ้นไปได้ อาจจะเป็นการหลุดหลอกนั่นเองเนาะ ก็ถือว่า demand นี้ยังเอาอยู่นะคะแต่ถามว่า demand ถ้าลงมาอีกเนี่ยเราไม่เล่นแล้วนะ แต่ว่าการที่เขาปิดขึ้นไปได้แบบนี้เลย แปลว่าแรงซื้อยังเข้าอยู่นะคะ ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปหา supply ของ day เช่นเดียวกัน supply day ตรงนี้นะคะ ซึ่ง supply day ตรงนี้เนี่ยเอ่อจะเห็นว่านะคะก็มีระยะค่อนข้างไกลนะ เราอาจจะได้ย่อ buy กันก็ได้เนาะ แต่เทรนด์โดยรวมนะคะของ day เนี่ย ยู เอส ร้อยก็ยังคงเป็นขาขึ้นที่เสียเทรนด์ที่บอกทุกคนไปเนาะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าเสียเทรนด์ลงมายังไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่ากลับเป็นขาลงนะคะ แล้วถ้าเราไปดู สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นเลยว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขากำลังกำลังพยายามที่จะยกตัวนะคะ กลับตัวเป็นขาขึ้น แบบนี้อ่าเริ่มแล้วนะ เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่จุดที่กำลัง control เขาอยู่เนาะจะเป็น supply กลุ่มนี้นะคะ ถ้าเขายังชนะขึ้นไปไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะกลับตัวลงมาข้างล่างก็ได้ เออ เนาะอาจจะกลับตัวลงมา ตรงนี้แหละก็เป็นจุดสำคัญนะคะว่า โอเค เขาจะไปต่อได้ไหมเนาะแถวหนึ่งห้าหมื่นห้าถ้วนๆอืมแต่แถวนี้นะคะ ถ้ายังชนะไม่ได้นะ ถ้าแต่ถ้าเขาชนะได้เมื่อไหร่นะคะทุกคน แล้วยืนได้นะ อาจจะได้ย่อ buy ขึ้นไปยาวๆเลยนะคะ อาจจะได้ย่อ buy ขึ้นไปยาวๆเลย แต่ถ้าชนะไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสนะอ่าตรงนี้ยังมีอีกโซนหนึ่งนะคะ คลุมอยู่ ก็อาจจะยังปรับตัวลงได้อยู่ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเอ่อสี่ชั่วโมงเนี่ยเทรนเดิมเนี่ยเขาเป็นลงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้ายังไม่ชนะกลุ่มเนี้ยที่เป็นกลุ่มสำคัญที่ส่งราคาลงมาเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้ เพราะว่า day เนี่ย demand เนี้ยก็โดนทำลายไปแล้ว แต่กลับกันนะคะ ถ้าเกิดชนะและยืนได้เนี่ยเปลี่ยนเป็นย่อ buy ได้เลย แต่ถ้าใครถามว่าเฮ้ยแล้วแถมหมื่นห้ายัง sell ได้อยู่ไหม ถ้าจะ sell เหมือน ดี อี เลยค่ะ ตรงนี้โดน test ไปแล้ว เราจะรอให้มี confirm แบบนี้นะคะ เราถึงจะ sell กัน อ่า คล้ายๆกันนะสองตัวนี้ ส่วนโซนบนเนี่ย ถ้าชนะขึ้นไปได้เนี่ย โซนบนอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแล้วนะคะ อาจจะเป็นการเล่นสัมผัสแรกเบาๆ sell สั้นๆนะคะ อาจจะไม่ได้ sell แบบยาวๆแล้วเนาะ ถ้าชนะขึ้นไปเรารอ buy สวยกว่า เอาแบบยืนได้แข็งแรงนะคะ เอายืนหมื่นห้าให้ได้ เออ ถ้าไม่ได้มีแท่งเขียวแบบยืนหมื่นห้าแบบแข็งแรงนะ แบบปิดแทงแค่ไส้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นภาพนี้แบบปิดเนื้ออย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ากลับกันโอ้โห ทำเหมือนจะ ชนะนะสุดท้ายรูดไส้ปิดมา แบบนี้นะคะ อย่างนี้ไม่เอานะถ้าอย่างนี้ไม่เอานะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอานะคะแล้วก็เวลาดูแท่งเทียนนะคะให้ดูหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงจะเป็นการยืนได้แบบแข็งแรงนะคะรายนาทีไม่ควรนะคะเพราะว่าเล็กเกินอ่ะสำหรับมุมมองวันนี้นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะเหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกคนนะมีความสุขกับวันหยุดที่กำลังจะมาถึงนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะฝากติดตามไลฟ์ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำด้วยนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เรามาอัปเดตแผนกันต่อต้อนรับเดือนใหม่แล้วก็สัปดาห์ใหม่นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ